สวัสดีคุณผู้ชมและชาว 9CARTHAI ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมอนสเตอร์ครับจะพามาทำความรู้จักแล้วก็สัมผัสกับสมรรถนะของรถยนต์ซุปเปอร์คาร์ระดับตำนานนะครับ กับเจ้าม้าป่าพยศคันนี้ครับ Ford Mustang นะครับซึ่งรุ่นที่เรานำมารีวิวในครั้งนี้นะครับก็ไม่ใช่แค่ Ford Mustang รุ่นธรรมดาทั่วไปนะครับ เพราะว่านี่คือรุ่นพิเศษโดยมีชื่ออย่างเป็นทางการว่า Ford Mustang 55 Year Anniversary Edition นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่สร้างขึ้นมาเพื่อฉลองความสำเร็จตำนานรถสปอร์ตคูเป้ที่มีมาอย่างยาวนานกว่า 55 ปี และรุ่นที่เรานำมารีวิวในครั้งนี้นะครับ ก็เป็นรุ่นเครื่องยนต์ V8 5.0 GT Coupe Performance Pack นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ เจ้าของค่าตัว 4,899,000 บาท พูดแล้วก็อย่ารอช้าครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าว่าเจ้าม้าป่าพยศคันนี้นะครับ มีสมรรถนะการขับขี่ที่เร้าใจขนาดไหน แล้วก็มีไฮไลท์เด็ด ๆ อะไรที่แตกต่างจากรุ่นธรรมดาบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับต้องขอเท้าความเล่าให้ฟังก่อนนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อปี 1964 Ford ได้สร้างตำนานรถสปอร์ตคูเป้ขึ้นมา ให้ประจักษ์แก่สายตาชาวโลกนะครับ นั่นก็คือเจ้า Ford Mustang นะครับที่มาพร้อมกับโลโก้ม้าป่าอันเป็นไอคอน ที่นักซิ่งทั่วโลกต่างให้การยอมรับนั่นเอง จากวันนั้นครับจนวันนี้วันเวลาผ่านล่วงเลยมากว่า 5 ทศวรรษ แต่ว่าความเร้าใจของเจ้า Ford Mustang เนี่ยไม่เสื่อมคลายลงไปแม้แต่น้อย และนั่นจึงเป็นที่มาของเจ้า Ford Mustang รุ่นพิเศษคันนี้ครับ สำหรับดีไซน์ภายนอกของเจ้า Ford Mustang 55 Year Anniversary Edition นะครับ บอกตรงๆว่าดูผ่านๆเนี่ยก็เหมือนกับโฉมธรรมดานะครับ โฉมก่อนหน้านี้จะมีบางจุดเล็กๆ น้อยๆนะครับที่เปลี่ยนแปลงไป แต่โดยรวมเนี่ยเอกลักษณ์ก็ยังคงไว้ซึ่งความเป็นสปอร์ตคูเป้ระดับตำนานนะครับที่มีชื่อว่า Ford Mustang นะเริ่มจากด้านหน้านะครับ เราก็จะมาพร้อมกับไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ LED เหมือนรุ่นธรรมดาเลยนะครับ เหมือนรุ่นปกติเลยนะครับ แล้วก็จะมีไฟ Daytime Running Light ซึ่งเป็นแบบ LED เช่นเดียวกันนะครับ แต่จะออกแบบมาในสไตล์แบบ tri-bar นะ ก็จะเป็นแบบ 3 เส้นนะครับ เหมือนแบบกรงเล็บของแรปเตอร์อะไรอย่างนี้นะ ดูดุดุแล้วก็กระจังหน้าตรงนี้ครับนะ มาพร้อมกับไอคอนที่สายซิ่งรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ กับเจ้าม้าป่าพยศนะ คือเห็นปุ๊บรู้เลยว่า ต้องเป็น Ford Mustang อย่างแน่นอนนะครับ กระจังหน้าขนาดใหญ่ นะครับมาพร้อมกับตะแกรงรังผึ้งที่รับอากาศเข้าสู่ห้องเครื่องได้แบบเต็มๆเลยตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านล่างกันชนนะครับจะเป็นกันชนทรงแบบว่าสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะครับดูดุดุเร้าใจนิดนึงนะครับแล้วก็มี ลิ้นหน้าตรงนี้ ติดตั้งมาให้ด้วย นะครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกนะตรงนี้ออกแบบให้เป็นไฟเลี้ยวด้วยนะครับตรงนี้ก็มีเพิ่มเข้ามาก็ดูโดยรวมเนี่ยก็ทำให้ด้านหน้าของเจ้า Ford Mustang เนี่ยมันดูดุดันนะครับเห็นแค่ด้านหน้านี่คือ หน้าเกรงขามแล้วนะครับแล้วก็ด้านบนฝากระโปรงครับนี่ฝากระโปรงต้องบอกก่อนว่าใหญ่มากนะครับโดยเฉพาะรุ่น GT V8 5.0 ลิตรเนี่ยโหฝากระโปรงหน้านี่ยาวและใหญ่มากๆนะครับเพราะว่าเครื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่เลยทีเดียวนะครับแล้วก็มาพร้อมกับ สกู๊ปดักลมนะครับ2จุดนะ2ช่องตรงนี้แล้วก็บริเวณตรงกลางฝากระโปรงเนี่ยก็มีเส้นสายนะครับที่ช่วยเพิ่ม Aerodynamic ให้กับตัวรถด้วยนะขับขี่เร็วๆนะครับอ่ะถัดมาด้านข้างนะครับด้านข้างของตัวรถก็จะมีเส้นสายที่มันดู ดุดันอะดูโฉบเฉี่ยวนะครับแล้วก็โป่งล้อต่างๆไม่ว่าจะล้อหน้าหรือว่าล้อหลังเนี่ยก็จะทำให้มันดูแบบบึกบึนยิ่งขึ้นนะครับดูเป็นแบบเหมือนกล้ามขาของม้านะที่กำลังควบวิ่งนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับเป็นเพจบ่งบอกความเป็นรุ่น V8 5.0 ลิตรนะคือขับแล้วมีโลโก้ตรงนี้คือรู้เลยว่าตัวท็อปแน่นอนนะครับอ่ะแล้วส่วนที่เพิ่มเข้ามาในรุ่น Limited Edition นี้นะครับก็คือในส่วนของล้ออัลลอยขนาด 19 นิ้วสีดำซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ Performance Pack นะครับตรงนี้จะแตกต่างจากรุ่นธรรมดารัดด้วยยางมิชลินครับ Pilot Sport 4S นะตัวนี้คือยางสมรรถนะสูงเลยรองรับกับการขับขี่ที่สปอร์ตจ๋าๆเลยนะครับขนาดยางอยู่ที่ 255/40 ZR 19 ส่วนระบบเบรกแน่นอนนะครับม้าตั้ง 449 ตัวต้องมาพร้อมกับเบรก Brembo นะครับ 6 pot ตัวนี้สยบอยู่เลย 449 ตัว ส่วนด้านหลังก็เป็นแบบดิสเบรกเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มีการเพิ่ม diff lock นะครับ differential lock นะครับที่ด้านท้ายนะครับเพื่อป้องกันการลื่นไถลนะครับควบคุมการออกตัวต่างๆให้มันสามารถคุมม้าพยศ ทั้งฝูงเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับส่วนตัวรถมาเป็นแบบ 2 ประตูสปอร์ตคูเป้นะครับหลังคาเนี่ยท้ายลาดแบบ fastback นะตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ครับไม่พูดถึงไม่ได้ในส่วนของกระจกมองข้างนะ ถ้าจะให้มองความพิเศษจริงๆอ่ะจะอยู่ด้านใต้นี้นะครับจะเป็นเหมือนเป็น ไฟ ส่องสว่างที่พื้นนะครับ ตอนกลางคืนเนี่ยจะเห็นชัดสวยงามมาก คือเปิดประตูปุ๊บไฟจะส่องสว่างที่พื้นเป็นรูปโลโก้ม้าป่าพยศนะ จะมีม้าอยู่ข้างล่างเลย คือบ่งบอกความพรีเมียมนะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่เป็นไฮไลท์ของเจ้า Ford Mustang ด้วยนะครับ หลังคาแน่นอนครับแบบครีบฉลามนะ ท้ายลาดลงมาไฟเบรกดวงที่3นะครับเป็น LED ทั้งระบบนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดนะครับ ตรงนี้ก็คือสปอยเลอร์ท้าย ซึ่งจุดเนี้ยจะเป็นตัวที่บ่งบอกว่าคุณนะขับรุ่นอะไรอยู่ ถ้าเป็น V8 5.0 ตัว GT นะครับ แน่นอนว่าจะมีสปอยเลอร์ท้ายตรงนี้ ส่วนถ้าจะเป็นรุ่น 2.3 EcoBoost นะสปอยเลอร์ท้ายตัวนี้มันจะ เล็กๆ ลงไปนะครับ จะไม่มีอย่างนี้ แล้วก็อีกหนึ่งจุดก็คือโลโก้ GT ตรงนี้นะครับ บ่งบอกความเป็นรุ่น V8 5.0 GT Coupe นั่นเอง ซึ่งถ้าเป็นรุ่น EcoBoost เนี่ยจะเป็นรูป หมาป่า นะครับ ส่วนไฟท้ายครับ ส่องสว่างแบบ LED แล้วก็ดีไซน์เนี่ยก็จะเหมือนกับไฟ Daytime Running Light ด้านหน้านะ จะเป็น tri-bar นะครับ ก็เป็น 3 แถวเหมือนกรงเล็บนะ มับเข้าให้นะครับ ตัวนี้ก็ขับตามท้ายเนี่ยคือก็รู้อยู่แล้วนะครับ ว่ายังไงมันก็ต้องเป็น Ford Mustang ตรงนี้เขาออกแบบมาเป็นเอกลักษณ์ของเขาจริง ๆ นะครับ แล้วก็ด้านท้ายตรงนี้นะครับ มาพร้อมกับ diffuser นะขนาดใหญ่รีดอากาศออกจากใต้ท้องรถได้รวดเร็ว ตรงนี้ถ้าเป็นรุ่น EcoBoost เนี่ยมันจะธรรมดากว่านี้นะครับในตัว diffuser ท้าย รวมไปถึงท่อไอเสียครับ ท่อไอเสียในรุ่น GT V8 นะครับจะมาพร้อมท่อไอเสียคู่ออก 2 ฝั่งมี 4 ปลายท่อ ถ้าเป็นรุ่น EcoBoost จะมีแค่ 2 ปลายท่อออก 2 ฝั่งเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ท่อไอเสียปรับได้ 4 ระดับนะครับ เสียงกระหึ่มเร้าใจเลือกได้เลย แล้วก็ด้านท้ายรถนะ เปิดดูกันหน่อย หลายท่านอาจจะยังไม่รู้นะว่า Ford Mustang จริง ๆ แล้วมันก็อเนกประสงค์นะครับ สามารถเก็บของเก็บสัมภาระอะไรต่างๆ ได้เยอะ เปิดก็ไม่ยากนะครับ จะอยู่ด้านใต้ตรงนี้นะครับ ปุ่มเปิดกดเข้าไปปั๊บ ก็เปิดขึ้นมาได้เลย นี่ด้านท้าย ของเจ้า Ford Mustang เก็บของได้เยอะนะครับ เป็นโช้คอัพค้ำตรงนี้นะ เปิดคาได้สบายๆ เก็บของได้เยอะอยู่ครับ ตรงนี้เป็นรถสปอร์ตที่ยังมีความอเนกประสงค์อยู่นะครับ ไม่ใช่ขับแค่เท่ๆเดียวใช้งานในชีวิตประจำวันหรือว่าขับขี่ท่องเที่ยวได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ เป็นอีกหนึ่งจุดนะที่ผมก็แอบเซอร์ไพรส์เหมือนกัน ตอนแรกก็ไม่รู้ ว่ามันคืออะไรนะครับ เปิดมาจริง ๆ แล้วมันคือลำโพงนะครับ เป็นซับวูฟเวอร์นะ เป็นเบสซึ่งเป็นอยู่ในส่วนของระบบเครื่องเสียงของ Bang and Olufsen นะครับ ตรงนี้ผมลองเปิดเพลงแล้ว แล้วก็ลองปิดประตูทั้งหมดนะครับ เสียงออกตรงนี้ด้วย แต่จะเป็นเสียงทุ้มๆของเบสนั่นเอง ก็คือถ้านั่งปาร์ตี้เปิดท้ายรถอะไรเงี้ย เปิดฝาท้ายตรงนี้นะครับ ก็จะได้ยินเสียงเพลงด้วย ส่วนด้าน ท้ายนะครับ ใต้พรมก็จะเป็นชุดปะยางฉุกเฉิน เพราะว่าลดน้ำหนักด้วยในการใส่ยางอะไหล่ต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็ ถือว่าให้มาครบๆนะครับอเนกประสงค์ขับไปไกลๆขับไปต่างจังหวัดตรงนี้ก็หายห่วงนะครับมี ครบหมด นะแล้วก็เก็บของได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในส่วนของภายในห้องโดยสารกันดีกว่า สำหรับภายในของเจ้า Ford Mustang 55 Year Anniversary Edition นะครับต้องบอกว่ามีการปรับลูกเล่นใหม่เพิ่มความพรีเมียมแล้วก็บ่งบอกความเป็นรุ่นพิเศษมากขึ้นนั่นเองนะครับเริ่มจากนี่เลยครับที่แผงคอนโซลหน้านะครับจะมีเพจติดตั้งไว้นะครับ Mustang 55 Year นะบ่งบอกความเป็นรุ่นพิเศษฉลองครบรอบ 55 ปีของตำนาน Ford Mustang นะรุ่นธรรมดาเนี่ยจะไม่มีเพจตรงนี้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งความพิเศษเลยนะครับนั่นก็คือในเรื่องของเบาะนั่งครับเป็นเบาะหนัง Bucket Seat จากแบรนด์ Recaro ซึ่งใครที่เล่นรถเนี่ยจะรู้อยู่แล้วว่าแบรนด์ Recaro เนี่ยเขาเป็นเบาะที่ทำเพื่อรถแข่งโดยเฉพาะนะครับแล้วก็เจ้า Bucket Seat อันเนี้ยที่ติดตั้งอยู่ในเจ้า Ford Mustang รุ่นพิเศษคันนี้นะครับก็เป็นเบาะแบบ Bucket Seat ที่ออกแบบมาแบบเดียวกับรถแข่งโดยเฉพาะนะครับซึ่งจะโอบรับสรีระของผู้ขับนะครับแล้วก็ป้องกันการลื่นไถลเวลาการขับขี่เร็วๆนะครับเข้าโค้งตัวเราอาจจะ ขะเถิบหรือว่าลื่นไถลได้เจ้าเบาะ Bucket Seat ของ Recaro อันนี้นะครับก็จะช่วย เพิ่มความ กระชับนะครับไม่ให้ตัวเราเนี่ยลื่นไถลทำให้เราเนี่ยควบคุมรถ ได้อย่างมั่นใจนะครับแล้วก็ปลอดภัยยิ่งขึ้นและแน่นอนครับว่าเจ้าเบาะ Recaro เนี่ยก็มาช่วยเพิ่มความสปอร์ตนะครับเสริมภาพลักษณ์ให้กับเจ้า Ford Mustang รุ่นพิเศษเนี่ยโดดเด่นกว่ารุ่นธรรมดาส่วนตรงกลางนะครับเป็นหน้าจอ Infotainment นะครับระบบสัมผัสซึ่งมาพร้อมกับระบบสั่งการด้วยเสียง Sync 3 นะครับแล้วก็รองรับการเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับอ่ะเดี๋ยวลองจะเชื่อมต่อให้ดูนะครับไม่ยุ่งยากนะ Apple CarPlay ก็เชื่อมต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วอันนี้ผมก็เปิดใน Spotify ฟังเพลงมา และอีกหนึ่งไฮไลท์เครื่องเสียง Bang & Olufsen นะลำโพง 12 ตำแหน่งพร้อม Amplifier แยกส่วนต่างหากนะครับเดี๋ยวจะทดสอบพลังเสียงให้ได้ชมกัน นะลองดูเปิดเสียงกัน Bang & Olufsen นะครับเป็นลำโพงจาก เดนมาร์กนะ คือแบบว่าโห คือแบบว่า มอบสุนทรียภาพในการขับขี่ที่ดีมากๆนะครับตรงนี้แล้วก็ในส่วนของช่องแอร์นะครับก็จะดีไซน์เป็นทรงกลมนะครับก็คือบ่งบอกถึงความคลาสสิกกลิ่นอายตำนานของเจ้า Ford Mustang อย่างครบครันนะครับแล้วก็ในแผงควบคุมต่างๆตรงนี้นะครับ หลายท่านอาจจะไม่คุ้นเคยนะ เพราะว่าหน้าตาเนี่ยยังคงความเป็นอเมริกัน muscle car อยู่นะครับ ถ่ายทอด DNA มาโดยตรงเลยนะครับ ก็จะเป็นปุ่มกดแบบ manual นะครับ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะครับ ออกแบบมาเป็นเหมือนสวิตช์ที่อยู่บนรถแข่งนะ จะมีโหมดการขับขี่นะครับ ปรับที่ตรงนี้จะเป็นแบบคลิกขึ้นอย่างเดียวนะครับ แล้วนี่ก็ปรับในเรื่องของพวงมาลัยนะครับ นี่ระบบ traction control สามารถปิดได้ แล้วก็นี่ก็คือตำแหน่งของไฟฉุกเฉิน นะครับ แล้วก็เป็นปุ่ม push start จะอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นระบบควบคุมอุณหภูมินะครับ แอร์ต่างๆ ก็แยกซ้ายขวานะ หัวเกียร์แบบอเมริกันอเมริกันหน่อยนะ กดข้างบนนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะ ก็ดีไซน์แบบว่า ย้อนยุคแต่ว่าเท่นะครับ มีความคลาสสิกความขลังอยู่ ส่วนเบรกมือนะครับ เป็นเบรกมือแบบ manual ตรงนี้นะครับ แมนแมน นะ จะมาใช้แบบปุ่มกด จะมาใช้แบบเบรกมือไฟฟ้าไม่ได้นะครับ Mustang มันต้องแมนแมนเท่ๆนะ ส่วนพวงมาลัยนะครับ เป็นแบบ 3 ก้าน multifunction ตรงเนี้ย ฟังก์ชันเยอะมากๆ สไตล์รถอเมริกันนะครับ ปุ่มเยอะมากอะ ข้างซ้ายนะครับจะเป็นเรื่องของการควบคุมระบบ Infotainment ทั้งหมดนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงเบาเสียงเปลี่ยนเพลงอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านล่างจะเป็นการเซตระบบ Cruise Control นะครับ ระบบ Adaptive Cruise Control นะ จะอยู่ตรงช่วงนี้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น หน้าจอนะครับ การปรับที่หน้าจอเรือนไมล์ของเรานะครับ แล้วก็มี Navigator มีรับโทรศัพท์นะครับ มีเปิดเพลง แล้วก็มีปุ่มม้าตรงนี้นะครับ ปุ่มม้าตรงนี้จะพิเศษหน่อย สามารถเลือกตั้งค่าต่างๆ ของตัวรถได้ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังต่อนะครับ สำหรับหน้าจอเรือนไมล์นะครับ ต้องบอกว่าอลังการงานสร้างนะครับ มาพร้อมกับจอ LCD ขนาด 12 นิ้วที่บอกรายละเอียดอย่างครบครัน แล้วก็การปรับโหมดการทำงานต่างๆ ของตัวรถเนี่ยก็สามารถปรับได้ที่หน้าจอนี้เลยนะครับ เราสามารถควบคุมได้ที่พวงมาลัย multifunction ตรงนี้นะครับ อันดับแรกที่อยากจะแนะนำก็คือในเรื่องของโหมดการขับขี่นะครับ ที่อยู่ตรงสวิตช์นะที่เหมือนสวิตช์รถแข่งอยู่ตรงคอนโซลตรงกลางนี่นะครับ เราแค่คลิกขึ้นมานะครับนี่จะเห็นได้ว่าโหมดการขับขี่ก็เริ่มเปลี่ยนนะครับ มันจะมี normal นะครับ มี Sport Plus นะครับนี่ Sport Plus เรือนไมล์ก็จะเปลี่ยนนะ มาตรวัดความเร็วจะเปลี่ยนเขามีลูกเล่นนะครับ แล้วก็พอเปลี่ยนมาเป็นโหมด Track นะนี่มาตรวัดความเร็วก็จะเปลี่ยนมาอีกขั้นหนึ่ง นะครับโหมด Track ก็เปลี่ยนมาอีก แล้วก็โหมดสุดท้ายก็คือโหมด Drag Strip นะครับ ตรงนี้หน้าจอก็จะเหมือนกับโหมด Track นะอ่ะ เราก็กลับมาที่โหมด normal ของเรานะครับ ส่วน การเปลี่ยนเสียงท่อไอเสีย อันดับแรกนะครับ กดที่ปุ่มรูปหมาป่านะครับ ตรงที่พวงมาลัย multifunction กดไปปุ๊บ จะเจอกับ 4 ฟังก์ชัน เราก็เลือกอันที่ 2 เลยครับ ท่อไอเสียโหมดนะนี่อย่างที่แจ้งไปนะครับ จะมีโหมด Quiet นะครับ ก็คือโหมดเงียบนะครับ เหมาะสำหรับสตาร์ทตอนเช้าๆ หรือว่าตอนดึกๆนะครับ ไม่ต้องรบกวนข้างบ้านนะครับ ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นโหมดเงียบได้ แล้วก็โหมดที่เป็นค่ามาตรฐานก็คือโหมด normal นะครับ แล้วก็โหมด sport นะครับ เสียงก็จะกระหึ่มเร้าใจขึ้นมา แล้วก็โหมดสุดท้ายที่ดุดันเร้าใจที่สุดนะครับ โชว์พลังของเครื่องยนต์ V8 ได้อย่างเต็มที่นะครับ นอกเหนือไปจากนั้นก็ยังมี My Mode นะครับที่จะโชว์ status ต่างๆนะครับ ว่าเราเปิดอะไรไปบ้างนะครับ รวมไปถึงการปรับ handling ของพวงมาลัยนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ normal นะครับ เราคลิกไปที่ปุ่มสวิตช์ที่แจ้งไปนะครับ ตรงคอนโซลกลาง ก็จะมี Sport Steering นะครับ Normal Steering คือลูกเล่นมีมากมาย แล้วก็ยังมี Track App ตรงนี้นะครับ มีอัตราเร่ง0ถึง100นะครับ จับเวลาให้เรานะ0ถึง50 กิโลเมตรได้กี่วิ0ถึง100 ได้กี่วิ0ถึง200 กิโลเมตรได้กี่วิ แล้วก็0ถึง200 เมตรเนี่ยใช้เวลากี่วินะครับ เราก็สามารถตั้งได้กดคลิกเข้าไปมันก็จะเซตให้เราเลยกดโอเคอีกทีเราวิ่ง0ถึง100 กิโลเมตรเมื่อไหร่ วินาทีจะขึ้นโชว์เราทันที แล้วก็อีกหนึ่งอันนะครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือในเรื่องของ Line Lock นะตรงนี้หลายท่านอาจสงสัย Line Lock คืออะไรนะครับ Line Lock เนี่ยก็คือในเรื่องของการจับเบรกหน้าคาไว้นะครับ เนื่องจากตัวรถเป็นรถขับหลังนะครับ เวลาออกตัวบนถนนที่เปียกลื่นอาจจะเกิดอาการ oversteer เสียการควบคุมได้นะครับ ก็เลยมีเจ้าระบบ Electronic Line Lock เพิ่มเข้ามาก็คือระบบ burn ยางก่อนออกตัวนั่นเองนะครับ พูดง่ายๆ ทีนี้เราก็สามารถเหยียบคันเร่งได้เลย ตัวรถก็จะจับเบรกหน้าไว้ให้เรานะครับ แล้วก็จะทำการ burn ยางล้อหลัง เพื่อให้เกิดความพร้อมในการเปิดหน้ายางให้มันเหนียวให้มันร้อนให้มันจับถนนได้ดีที่สุดนะครับ ก่อนออกตัวสำหรับขุมพลังเครื่องยนต์นะครับ แน่นอนว่ารุ่น GT นะครับจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ V8 5.0 ลิตรนะครับ สมรรถนะสูงสุดเนี่ย 449 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 529 นิวตันเมตรนะครับ ส่งกำลังด้วยระบบเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะครับ แล้วก็มีแป้น Paddle Shift ให้เปลี่ยนเกียร์ที่มือด้วยนะครับสำหรับ Ford Mustang 55 Year Anniversary Edition นะครับ มาพร้อมกับเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ล้ำสมัย และช่วยให้ควบคุมรถได้อย่างมั่นใจและปลอดภัยยิ่งขึ้น เริ่มด้วยเทคโนโลยีช่วยในการขับขี่อัจฉริยะที่มาพร้อมกับระบบเตือนการชน Pre-Collision Assist ที่ช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ พร้อมระบบตรวจจับคนเดินถนน AEB และระบบตรวจจับยานพาหนะ Vehicle Detection ระบบควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control ระบบเตือนการชนด้านหน้า Forward Collision Warning System ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทาง Lane Keeping System ส่วนระบบความปลอดภัยบนท้องถนนได้แก่ ระบบช่วยโทรฉุกเฉิน ระบบควบคุมการทรงตัว ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีและควบคุมการลื่นไถล ระบบช่วยการออกตัวบนทางลาดชัน ในเรื่องของอัตราเร่งต้องบอกว่า ถ้าเราขับแบบว่าธรรมดาธรรมดาอย่างที่ขับอยู่อย่างนี้นะครับ ขับแบบธรรมดาธรรมดา มันก็เป็นรถที่ขับง่ายควบคุมง่ายเหมือนกับรถ ซีดานหรูๆ สักหนึ่งคันนะ ดูแบบ อาจจะ ดูไม่มีพิษสงอะไรนะครับ ดูไม่มีพิษมีภัยดูปกติสุขมากๆนะครับ แต่เมื่อใดก็ตามนะครับ ที่คุณ kick down คันเร่งลงไป ความน่ารักความนุ่มนิ่มของเขาเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นความดุดันก้าวร้าวขึ้นมาทันที มา ปูดมาปี๊ดมาดูเลย โอ้โห อ่ะ พอ จากตรงนั้นถึงตรงนี้ เข็มไมล์นะครับ พูดเป็นตัวเลขไม่ได้นะ เดี๋ยวจะมาดราม่ากันได้นะครับ แต่เห็นกันอยู่แล้วนะครับว่า ดึงหลังติดเบาะจริงๆก้าวร้าวจริง ๆ นะครับ กดปุ๊บ มาเลยนะครับ หน้าหงายหน้าตึงกันเลยนะครับ ซึ่งมันถือเป็น character ของเจ้า Ford Mustang เขาอยู่แล้วนะครับ กับการ feeling การขับที่มันดิบๆดุดันนะ และอีกหนึ่งส่วนที่ต้องบอกว่าเป็นจุดขายเลยก็คือในเรื่องของขุมพลัง V8 กับเสียงของขุมพลังนะครับ ที่แผดเผาทุกอย่างนะ กดปุ๊บแบบ โอ้โห เร้าใจ ซึ่งจุดนี้มันช่วยเพิ่มความเร้าใจความสนุกในการขับขี่ด้วยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของอัตราเร่ง ถ้าคุณบอกว่าเมื่อกี้พี่โอ้โหเมื่อกี้ยังไม่ โอ้โหไม่เห็นซิ่งเลยยังไม่หนำเลยอะไรอย่างนี้นะครับ ยังมีตัวช่วยอีกนะครับ ก็คือโหมดการขับขี่นะ เราก็ปรับตรงนี้นะครับไอ้ตรงเนี้ยสวิตช์ที่เหมือนรถแข่งเนี่ยปุ่มเยอะๆเนี่ย เราคลิกขึ้นนะครับเนี่ยคลิกหนึ่งทีเป็น Sport Plus เมื่อกี้อยู่ในโหมด Normal นะ อันนี้ Sport Plus แถมยังมี คันเกียร์นะครับ ที่สามารถผลักลงมาเป็นโหมด S นะที่เลือกปรับเปลี่ยนเกียร์ได้เองแบบสปอร์ต รอบเครื่องยนต์มันจะคาให้สูงขึ้นนะครับ แล้วก็เราสามารถเปลี่ยนเกียร์ได้เองที่แป้น Paddle Shift ตรงนี้ด้วยนะ ลองดู โห4กับ5นะครับ อย่างดึง โอ้โห6นี่อย่างดึง โอ้โอ่ะพอประมาณ พอประมาณนะจ๊ะ โอ้โห บอกเลย สำหรับระบบช่วงล่างของเจ้า Ford Mustang 55 Year Anniversary Edition นะครับ ต้องบอกว่าเป็นรถที่ นุ่มนวลนั่งสบายนะครับ หากขับในการขับขี่ที่ปกติ แต่เมื่อใดก็ตามที่ขับด้วยความเร็วสูงนะครับ แล้วก็เข้าโค้งแรงๆต่างๆเนี่ย ที่มันควรจะเป็นในรถซุปเปอร์คาร์เนี่ยที่เราควรจะขับแบบนั้นนะครับ บอกเลยว่าช่วงล่างเอาอยู่นะครับ คือค่อนข้าง firm แล้วก็แน่นเลยนะครับ เข้าโค้งด้วยความเร็วเมื่อกี้ลองเข้ามาก็ 160 เห็นจะได้นะครับ 160 ก็เข้าไปเฉยๆเลยนะครับ ไม่ต้องแตะเบรกไม่ต้องอะไร เราก็ สามารถควบคุมมันได้ง่าย ๆนะครับ ส่วนการเข้าโค้งแรงๆต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโค้ง S โค้งซ้ายโค้งขวากลับรถต่างๆเนี่ย ตัวผู้ขับนะครับ อันนี้ถือเป็นจุดดีของรุ่นพิเศษ 55 year ตรงนี้เลยนะครับ ก็คือในเรื่องของการได้มาของเบาะนั่ง Recaro นะครับ ซึ่งเป็น bucket seat นะ คือเราจะคุ้นตา คุ้นหน้าคุ้นตา คุ้นชินกับเบาะ Recaro ตัวนี้นะครับ กับในรถแข่งนะ ในจำพวกรถแข่งต่างๆ ที่เราเห็นเนี่ย มันจะมีปีกโอบกระชับ รับสรีระตรงช่วงเอวเรานะครับ การเข้าโค้งแรงๆนะ มันก็เลยทำให้ตัวเราเนี่ยไม่ลื่นไถลนะครับ ไม่ใช่แบบเข้าโค้งซ้าย โอ้โห ตัวเอียงไปขวาอย่างนี้ อย่างเงี้ยเราก็จะเสียการควบคุมรถที่ดีนะครับ เจ้า Recaro เนี่ยมันบังคับให้เราแบบ อยู่ใน เนี่ย ตำแหน่งที่เราสามารถควบคุมเจ้า Ford Mustang ได้ตลอดเวลา นะ แล้วมันก็ยังให้การ นั่งที่สบายนะครับ นั่งจริงสบายนะ ใครแบบบางทีเราคิดว่าใส่เบาะแต่งอย่างพวก Recaro อะไรเงี้ย โอ้โห นั่งไม่สบายหรอก แล้ว Ford Mustang รุ่นพิเศษให้ Recaro มา มันจะนั่งได้สบายเหรอวะ นี่ผมขับมาชลบุรีนะครับ ขับมาเรื่อยๆ ชิวๆ แรงบ้างไม่แรงบ้างไปเรื่อย ผมบอกตรงว่านั่งสบายมากนะครับ ไม่ได้ต่างไปจากเบาะ หนังในรถหรูซีดาน ทั่วๆไปเลย เพียงแต่ว่า ข้อดีคือมันเป็น bucket seat นะครับ ช่วยไม่ให้ตัวเราเนี่ยลื่นไถลในการเข้าโค้งแรงๆ หรือแรงเหวี่ยงต่าง ช่วยให้ควบคุมรถได้ ตลอดนะครับ แล้วก็ เท่ด้วยนะ อันนี้คือจุดหลักเลยคือโอ้โหเปิดมาภายในเบาะ Recaro นะครับ ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเลย ส่วนระบบการปรับเนี่ยมันก็เป็นปรับไฟฟ้านะ เนี่ยเห็นนะ เห็นนะ ไม่ยุ่งยากนะครับ สบายๆนะ แล้วก็ในเรื่องของระบบเบรก ตรงนี้ผม ไม่มีที่ตินะครับ เพราะว่าเบรกหน้าที่ให้มาเนี่ยเป็น Brembo 6 pot นะ มันสยบฝูงม้า 449 ตัวได้แบบว่าจ่อยไปเลยนะครับ คือซัดมาแรงๆ ถึงจังหวะที่ต้องเบรกหนักๆ จริงๆ กดลงไปเนี่ย หัวทิ่มเหมือนกันนะ เบลลังเลยนะครับ กดนี่ปืดอยู่นะครับ ช่วงเบรกสั้น นะ คือมั่นใจเอาอยู่อ่ะคุณเหยียบมา 200อะเหยียบมา 200 เลย แล้วเจอเนี่ยรถกับรถตัดหน้าเนี่ยคุณกดหนักๆเลยมือแข็งๆนะตั้งตรงๆนะ ผมว่าทันนะครับเอาอยู่มั่นใจได้ตรงนี้ และนี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดของ Ford Mustang 55 Year Anniversary Edition นะครับที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นรถระดับซุปเปอร์คาร์ที่เข้าถึงง่ายที่สุดในเวลานี้แล้วนะครับกับค่าตัวแค่เพียง 4,899,000 บาทเท่านั้นนะครับโดยคุณจะได้รับขุมพลังระดับ V8 ขนาด 5.0 ลิตร สมรรถนะสูงสุด 449 แรงม้า ซึ่งไม่มีรุ่นใดในประเทศนะครับที่ขายในราคานี้แล้วได้เครื่องยนต์ขนาดนี้นะครับ อีกครั้งครับ Ford Mustang รุ่นพิเศษที่เรานำมารีวิวในครั้งนี้นะครับยังมาพร้อมกับเบาะ Recaro นะครับซึ่งเป็นเบาะแบบรถแข่งที่จะช่วยเพิ่มความสปอร์ตให้กับภายในห้องโดยสารของคุณชนิดที่ว่าซื้อไปไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเติมกันเลยทีเดียว และจุดขายสำคัญครับก็คือการได้ครอบครองรถสปอร์ตระดับตำนานนะครับที่มีชื่อชั้นว่า Ford Mustang ที่มีขายในจำนวนจำกัดนะครับมีเพียงไม่กี่คันในประเทศไทย และคุณยังสามารถนำเจ้า Ford Mustang คันนี้นะครับไปจอดในโซนซุปเปอร์คาร์ตามห้างชั้นนำต่างๆได้นี่คืออภิสิทธิ์พิเศษ ที่คุณจะได้รับจาก Ford Mustang คันนี้ครับ สุดท้ายนี้นะครับหากเพื่อนๆดูแล้วชอบใจนะครับก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราได้ที่นะครับ Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel 9CARTHAI ของเรา ซึ่งครั้งหน้าผมจะนำรถยนต์หรือว่ารถจักรยานยนต์รุ่นใดมารีวิวให้ท่านได้รับชมเนี่ยก็โปรดติดตามกันให้ดี หรือว่าถ้าท่านอยากจะนำเสนอ ให้ผมนำรถรุ่นใดมารีวิวเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างนี้ได้เลย สุดท้ายนี้ครับผมและทีมงาน9CARTHAIทุกท่านนะครับต้องขอตัวลากันไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ